วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปเที่ยวชมศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ในโครงการทหารพันธุ์ดีจังหวัดน่าน ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมโครงการได้เลยครับ
น้ำจืด เพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมโครงการ ว่าศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดนี้ เขาผลิตปลา อะไรบ้าง แล้วก็ส่งไปที่ไหนบ้างนะครับ
แม้เราเกิด แตกต่างเท่าพวงผิวพรรณ
สวัสดีครับผมพันโทประภาสอินทมนตรี
ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี
ผู้จัดการโครงการทหารพันดีน่าน
รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่
ครับโครงการทหารพันดีน่านตั้งที่ฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญ
ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง
ตำบลฝายแก้วอำเภอเพียงจังหวัดน่านครับ
เพราะเราเกิด
ซึ่งโครงการทหารพันดีน่าน
มาก่อความดีทุกคน
มีพื้นที่ทั้งหมด
คอยเตือนตน
74 ไร่ 3 งานครับซึ่งมีหน่วยงานที่ร่วมโครงการก็มี
ฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยใกลๆอดทนทุกอย่าง
มณฑลทหารบกที่ 38 กรมทหารพรานที่ 32 กองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 และกองพันทหารม้าที่
เดินตามทาง ของคนสู้ตนสุดแร ง
15 กรมทหารม้าที่
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
2 ซึ่งเราดำเนินการ ของโครงการดำเนินการทั้งหมด
เรา
3 ด้านครับ
คนไทยรวมใจทุกแห่ง
มีด้านการเกษตรนะครับ มีการปลูกผักปลอดภัยแล้วก็ปลูกผักกลางมุ้งมีการเพาะถั่วงอก
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
มีการทำ
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
น้ำหมัก และสารชีวพันธุ์ครับ แล้วก็ด้านที่ 2 มีการ
เสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน
ด้านการ ปศุสัตว์นะครับ มีการเลี้ยงไก่
นำบรรพชนสร้างไทยให้เราสำรา
นะครับแล้วก็มีการเลี้ยงเป็ด พันธุ์บางปะกงครับ
ญ คือแรงใจ
และด้านที่ 3 ก็คือด้าน
ก้าวเดินต่อไปแสนนา
การประมง มีการเลี้ยงกบ
เอาแรงงาน ทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
นะครับกบทั้งหมด 3 สายพันธุ์ และ การ ผลิตปลานิลจิรดานะครับ โดยกองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 ครับ โครงการของเราเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2562 ต้นมาครับปัจจุบัน ซึ่งมีการรับเสด็จทั้งหมดแล้ว 4 ครั้งครับ
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
ครับ กับผมจ่าสิบตรีภัทรภูมิศรีวงศ์คำเจ้าหน้าที่ศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
เรา คนไทยรวมใจทุกแห่ง
กองพันทหารม้าที่
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
15 กรมทหารม้าที่ 2 ซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับการผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทานจำนวน
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
5 ชนิด คือปลานิลจิรดาปลากระแหปลาปีกแดง
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
ปลา ตะเพียนทอง
เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง
และปลามัน เดี๋ยวผมจะขออนุญาต
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
เยี่ยมชมศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลา คือครับ
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
ในส่วนศูนย์ผลิต
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
เสียงดังเลย ครับ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องๆเข้าไปชมในโครงการนะครับ ว่า ตอนนี้มีน้องจากโรงเรียนนะครับเข้ามาศึกษาดูงานดู ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ขนาดความกว้างของบ่อนะครับ 3 คูณ 5 เมตรนะครับ
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
อัตราส่วนในการใช้พ่อแม่พันธุ์อยู่ที่อัตราส่วน1
อยู่ที่ริน
ต่อ 2นะครับ
ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
พ่อพันธุ์1 ตัวนะครับแม่พันธุ์ 2ตัว
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ต่อ1 ตารางเมตรนะครับ บ่อนี่ 3 คูณ 5กระเท่ากับ15ตารางเมตรใช้อัตราส่วนพ่อแม่พันธุ์อยู่ที่45ตัวนะครับแยกเป็นพ่อพันธุ์
ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
พาไปดูนะครับไปเยี่ยมชมเกี่ยวกับการเลี้ยงไข่ปลาบริเวณด้านในอาคารนะครับ
นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแด
ครับเดี๋ยวเดินมาทางนี้ครับเดี๋ยวจะมีการเปิดปากปลา
น
ครับเดี๋ยวทหารก็จะ ว่าจะเอาไข่ออกจากปากนะครับ
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อันนี้คือเป็นไข่ปลานิลจิรดานะครับหรือว่า
เต็มปากเลยเดี๋ยวเราจะออกจากปาก
จับจุ่ม
จุ่มเลย คายออกเดี๋ยวเราจะเอาไปทำพันธุ์ต่อนะครับ สถานที่ทุกอย่างก็คุณครูเนาะ
แม่พันธุ์หนึ่งตัวนะครับ จะเท่าไข่ประมาณ50 ถึง 500ฟองนะครับระยะที่สาม ปักปักปักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ แต่ยังว่ายน้ำมาได้เลยนะครับ
มีลิงด้วย
สองตัวกับประมาณ1,200ฟอง โดยประมาณ
ประมาณ 400 ถึง 500 ฟอง
ครับ เดี๋ยวจับจมน้ำดูลักษณะสี
500 ฟองครับไม่ใช่ตัว สีเหลืองทองเนาะตัวเมียครับตัวเมีย
แล้ว ก็ดูอวัยวะก็คือเนี่ยครับเป็นปลาแม่พันธุ์นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นปลาพ่อพันธุ์ก็จะมีสีออกชมพูตรงลำตัวให้ตรงใต้คางนี่นะครับ ลักษณะเขาจะดูว่าปลาตัวไหนลงไปในปลาเขาก็จะดูตรงสัน ตรงค้างนี่นะครับ จะมีลักษณะนูนๆขึ้นมา ครับหน้าแบบนี้นะครับ ลักษณะ
ตัวผู้ครับตัวผู้
แล้วก็จะมีอวัยวะ
ปล่อยน้ำเชื้อ
อันนี้ครับพอเขาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใจนิ้วเนี่ยนะดันขึ้นมามันจะมีเดือย เหมือนของผู้ชายเลย นะครับ เหมือนกันนะครับ ดูสีครับ ติดมากับไข่ป่านะครับ เวลาเราไปเข้าระบบห้องฟักแล้ว ไข่ป่าจะบ่เสียนะครับ ก็คือบ่เน่าเสียเลย การล่างหน้าดังทับทิม นับ1 ถึง 15นะครับ15วิ ค่อยออกนะครับไข่นะครับ
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจ
วิธีใส่ก็ประมาณนี้นะครับ
เมตตาช่วยเหลือน้องพี่
กระบวนการเข้าฟักกับนี้แค่น้ำนะครับ
ความปราณี ล้วนมีไม่เคยจืดจา
น้ำนี่ก็ต้องฆ่าเชื้อด้วย
ง
ฟอร์มาลีน
เพราะเราเกิด
25%
มาก่อความดีทุกคน
ใส่น้ำใส่ฟอร์มาลีนประมาณ3ก้อน
คอยเตือนตน
ต่อน้ำหนึ่งบ่อที่ว่าเอาผลิตนี่นะครับ
ฝึกใจไม่เดินหลงทาง
หลังจากที่ว่าเอาน้ำไข่ปลาใส่ในโอแล้วจะใช้เวลาประมาณฟักเป็ดลูกปลาไว้พอเนี่ยประมาณ 7 วันก็เอาไปลงกระชังอนุบาลได้แล้วครับ
บรรเทาภัยไกลไกลอดทนทุกอย่าง เดินตามทาง ของคนสู้จนสุดแร ง
หลังจากที่ว่าไปลงกระชังอนุบาลไว้เอาน้ำตั้งแต่วันที่1ไปประมาณ60วันนะครับ
ทำความดีกันด้วยหัวใจ เรา
ก็จะได้ลูกปลาขนาด 2.5 เซน
คนไทยรวมใจทุกแห่ง
ถึง3 เซนติเมตรครับแล้วก็นำลูกปลาที่
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
ได้ขนาดติดตามที่ว่าลุงจักรพันธ์กับรถเธออะ
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทา
นำไป มอบคือพระราชทานให้กับประชาชนครับ
น เสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน
ในส่วนศูนย์ผลิตพันธุ์ปลานะครับมีปลาอยู่ประมาณ5 ชนิดนะครับ
บรรพชนสร้างไทยให้เราสำรา ญ คือแรงใจ
ปลานิลจิรดาปลากระแหปลาตะเพียนทองปลามัน
ก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
แล้วก็ปลานิล 5ครับบริเวณบ่อด้าน หน้านี่นะครับ เป็นบ่อป่ามันนะครับ บ่อป่ามันก็จะอยู่ตามลำห้วยอำเภอบ่อเกลือ เนี่ยครับ โอ้โหบ้านนวราชมีฝั่ง
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
ลำโพแล้ว
เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาครูกับนักเรียนไปดูเกี่ยวกับวิธีบรรจุ
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักประมาณ3 เซน ผมจะชั่งน้ำหนักก่อนนะครับปลาหนึ่งถุงเนี่ยที่จะบรรจุเนี่ยมีประมาณ200ตัวเท่านั้นนะครับ ตามมาตรฐานของเพื่อใส่กัน200ตัวครับ น้องนี่ครับ ยกน้ำฝาละ
คนแกร่งจิตอาสาพระราช
เดี๋ยวไปลูกครับไปเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีบรรจุถุงปลานะครับปลาทำจะได้นะครับ เดี๋ยวนะ อาจจะเกิน บอกเด้อ การบรรจุถุงปลานะครับเขาก็จะไล่อาการในถุงออกก่อนนะครับ เราองศาได้เลยครับตอนนี้ พี่ตี ไอ้ถุงที่อยู่ได้กี่ชั่วโมง ประมาณ8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็1 วันเนาะ
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพันธุ์
บรรจุถุงแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ
ใจตรงกัน
การเช็คยอดว่าสมมติว่าผมไปส่งบ้านนวราช100ถุงนี้นะครับผมก็ต้องตรวจก่อนว่าผมเป็นผู้ไปส่ง
ผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจ เมตตาช่วยเหลือน้องพี่
ครับขอบคุณครับ
ความปราณี ล้วนมีไม่เคยจืดจาง
ถุงนี้ให้เลยพอดีนะ
เพราะเราเกิด
กี่วันตัวแล้วเต๋กี่ร้อย
มาก่อความดีทุกคน
มา200 น่าจะเหลือสัก 50ตัวก็ดีแล้ว
คอยเตือนตน ฝึกใจเราหลงทาง บรรเทาภัยใกล้ๆอดทนทุกอย่าง
มาดูปลาเนี่ย
เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง
มีปลาการดูปลาเนี่ย ดูยังไงลักษณะของเพศปลาดูยังไง
ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง
ปลาตัวผู้มีสีชมพูใต้คางตบมือ
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
แล้วปลาแม่พันธุ์มีลักษณะสีอย่างไร
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน
ถูกต้อง ตบมือ
บรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ
แล้ว
คือแรงใจ ก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
เดี๋ยวกินข้าวแล้วลูกเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้วใช่ไหม
แม้เราเจอ ต่างภัยของกัน
ขยับเข้ามาเลยลูก
ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีมาเพื่อเจือจาง เพราะว่าเกิดมาก่อความดีทุกคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ
คอยเตือนตน
ปนัชชาค่ะเป็น
ฝึกใจไม่เดินหลงทาง
ครูโรงเรียนบ้านนวราชนะคะวันนี้นะคะ
บรรเทาภัย ไกลๆอดทนทุกอย่าง
รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาศึกษานะคะ
เดินตามทาง
พันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานนะคะวันนี้นะคะ
ของคนสู้จนสุดแร ง
ได้พาเด็กๆมาได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับ
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
การแยกประเภทของพันธุ์ปลานะคะแล้วก็วิธีการเอาไข่ออกจาก
เรา คนไทยรวมใจทุกแห่ง
ปากปลานะคะ ตลอดจนวิธีการอนุบาลปลาเพื่อให้เพาะพันธุ์ปลาแล้วนำไปสู่
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
แก่ประชาชนต่อไปค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
เสียสละ
ขอบคุณค่ะ
ประโยชน์ส่วนตนทุกคน
อ้าวปรบมือหน่อย
บรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจ ก้าวเดินต่อไปแสนนาน
ครับ และเราก็มาถึงยัง
เอาแรงงาน
สถานที่
ทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
จัดพิธีพระราชทาน มอบพันธุ์ปลาให้กับ ราษฎรในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับณสโมสรนายทหารค่ายเสรียหงส์นะครับเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปชม พิธี พระราชทานครับ
ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
พร้อมกับทำพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์
พร้อมเสียสละ
กิ่งพันธุ์ไม้ผล
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
และข้าวสารพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
เป็นลำดับต่อไปครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำด
ปรับปรุงพัฒนาพันธุ์พืชีพันธุ์สัตว์
ปรารถนา
และกิ่งพันธุ์ไม้ผล
ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
ให้เกษตรกรได้มีสายพันธุ์ที่ดีตอบสนองต่อความต้องการ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
ของเกษตรกร
นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแด
ด้านพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ทนทานต่อโรค
น
ได้รับผลลัพธ์ที่ดี ส่วนประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมณฑลทหารบกที่ 38
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โรงเรียนบ้านตองอำเภอแม่จริม
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำด
ครับ หลังจากที่
ี
เราไปทำพิธีพระราชทาน
ปรารถนา ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
ปลาแล้ว ต่อไปเราก็จะมาปลา
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
ขึ้น ยังรถกระบะเพื่อขนส่งไปแจกจ่ายให้กับราษฎร
นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแด
บ้านสาลี่ ตำบลต้า แสงสาจังหวัดน่านนะครับ
น
ครับ
ปลาพร้อมพระราชทานจำนวน 17,400 ตัวครับจำนวน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
87 ถุงครับเพื่อนำไปมอบให้กับราษฎร
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
บ้านสาลี ตำบลต้านอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านลำดับต่อไปครับ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
ก็มาถึง ยังจุดบ้านสาลี่ตำบลซ่าน อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาน้องๆนำปลา พระราชทานนะครับ มามอบให้กับชาวบ้านราษฎรของบ้านซ่าน บ้านสาลี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขนปลาลงเข้าไปใน ยังหอประชุมหมู่บ้านนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้ชาวบ้านต่อไปนะครับ มาครับ เดี๋ยวให้น้องๆช่วยกันเลยมา
เดี๋ยวรอพี่ก่อน นะ เราวิธีจับปลานะเราจับแบบนี้
พร้อมเสียสละ
นะครับ
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
เอามือรองนี่นะ รองแล้วก็จับแบบนี้แล้วก็เดินไปเรียงในอาคารนะครับ
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแท
โอเคนะ
น ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ส่งให้ ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน
ครับนี่ก็เป็นการ
แป๊บนึงนะ
เราจิต
ลำเลียง
อาสา
ปลานะครับ เข้าไปสู่ ที่เราจะส่งมอบให้กับชาวบ้าน
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พันธุ์ป่านิลจิตรดาที่ทางศูนย์ผลิตภัณฑ์ป่าน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยโดยกองพันทหารม้าที่15กรมทหารม้าที่2ได้ผลิต เพื่อ มอบเต้าถวายให้กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะครับเพื่อพระราชทานให้กับประชาชนพันธุ์ป่านิลดังกล่าวที่ผลิตได้เนี่ยสามารถนำไปเลี้ยงต่อยอดออกลูกออกหลานได้อีกนะครับ คือสามารถไปต่อยอดไปเป็นแหล่งอาหารของ บ้านของชุมชนไปสร้างอาชีพได้อีกครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำที่นี้ครับขอบคุณครับ ครับ
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทาง